สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับแอร์ Mitsubishi ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงแอร์ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน แข็งแรงทนทาน เย็นเร็วประหยัดไฟ ต้องนึกถึงแอร์ Mitsubishi ครับ ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแอร์ของ Mitsubishi แบ่งออกเป็น 2 แบรนด์ครับ แบรนด์แรกก็คือ Mitsubishi Heavy Duty แบรนด์นี้เน้นในเรื่องความแข็งแรงทนทานประหยัดไฟครับ แบรนด์ที่ 2 คือ Mitsubishi Electric แบรนด์นี้เน้นเรื่องการใช้งานง่าย เทคโนโลยีทันสมัยดีไซน์สวยครับ ครับและในปัจจุบันแอร์ของ Mitsubishi ทั้ง 2 แบรนด์นี้มีออกมามากมายหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับ แอร์ Mitsubishi ที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันแอร์ของ Mitsubishi มีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับแอร์ของ Mitsubishi ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 10 แอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น XT Series Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับ เป็นแอร์ที่ออกแบบมาเพื่อความเย็นสบายสูงสุด พร้อมประหยัดพลังงานและอากาศที่บริสุทธิ์ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ โดยมีจุดเด่นที่ประหยัดพลังงานขั้นสุดด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ คงอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำและประหยัดไฟ เย็นเร็วทันใจด้วย flash cooling อากาศสะอาดกว่าที่เคย ด้วยสารเคลือบพิเศษในชิ้นส่วนของเครื่องปรับอากาศ ช่วยลดการเกาะติดของฝุ่นละอองและน้ำมันทำให้เครื่องสะอาดอยู่เสมอ และยังมาพร้อมกับแผ่นกรอง nano platinum filter ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อราและลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ สุดยอดด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยกรองและตรวจจับอนุภาคขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ครับ รับประกันอะไหล่ในเครื่อง 1 ปี รับประกันแผงคอยล์เย็นและแผงคอยล์ร้อน 3 ปี คอมเพรสเซอร์ 5 ปีครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท อันดับ 9 แอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น GT Series Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 2 ดาว ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูง ราคาไม่แรงจนเกินไป แต่ก็ยังเน้นความประหยัดไฟได้เป็นอย่างดี รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ ด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ที่มีเสถียรภาพในการทำงาน พร้อมโหมด Eco No Cool ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นอีกระดับ ดีไซน์กระทัดรัดติดตั้งง่าย กระจายลมเย็นค่อนข้างไกลไม่ต้องรอนาน มีแผ่นกรอง nano platinum filter ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อรา มีระบบตรวจจับและกรองฝุ่น PM 2.5 รับประกันอะไหล่ภายในเครื่อง 1 ปี รับประกันแผงคอยเย็นและแผงคอยร้อน 3 ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปีครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 28,900 บาท อันดับ 8 แอร์แบบฝังฝ้า Mitsubishi Heavy Duty รุ่น FDT Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ครับ ให้ทุกตารางเมตรของห้องคุณเย็นฉ่ำด้วยแอร์เพดานรุ่นนี้ที่โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด มาพร้อมความเย็นที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ กระจายลมเย็น 4 ทิศทาง กระจายลมเย็นได้ทั่วทุกมุมห้อง สามารถปรับทิศทางลมได้อย่างอิสระ และปรับทิศทางลมแนวดิ่งได้ถึง 6 ระดับ และยังปรับอิสระต่อกันได้ถึง 4 ช่อง แผงคอยร้อนออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน หมดกังวลเรื่องเสียงรบกวน ด้วยการออกแบบพัดลมและช่องจ่ายลมที่ลดแรงเสียดทานทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานได้อย่างเงียบสนิท ใครที่ชอบแอร์แบบฝังฝ้าจัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ รับประกันตัวเครื่อง 5 ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปีครับ ขนาด 24,000 BTU ราคาอยู่ที่ 49,700 บาท อันดับ 7 แอร์แฝงใต้ฝ้า Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น PCY SM Series ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาเครื่องปรับอากาศที่ผสานดีไซน์อันทันสมัย เข้ากับประสิทธิภาพการทำงานที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับทั้งที่อยู่อาศัยและเชิงพาณิชย์ทำงานเงียบสนิทเย็นเร็วทันใจ ด้วยการออกแบบช่องลมและใบพัดให้บาง แต่ยังคงประสิทธิภาพในการตัดอากาศและกระจายลมได้ดีเยี่ยม มีระบบสวิงที่ช่วยกระจายลมได้อย่างทั่วถึง รวดเร็วในทุกจุดของห้อง และยังมาพร้อมระบบการแจ้งเตือนการขัดข้องอัตโนมัติ เพื่อความสะดวกในการบำรุงรักษา ประหยัดไฟด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ใครที่ใช้แอร์ในอาคารขนาดใหญ่ หรือสำนักงาน จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ รับประกันอะไหล่ภายในเครื่อง 1 ปี แผงคอยเย็นและแผงคอยร้อน 3 ปี คอมเพรสเซอร์ 5 ปีครับ ขนาด 24,000 BTU ราคาอยู่ที่ 14,900 บาท อันดับ 6 แอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Hoshi Series Standard Inverter ประหยัดไฟในระดับเบอร์ 5 ครับ เป็นแอร์ที่มอบประสบการณ์ความเย็นสบายและอากาศบริสุทธิ์เหนือระดับ ประหยัดไฟด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ มาพร้อมแผ่นฟอกอากาศ Anti Allergy และ Activated Carbon ผสานการทำงานเพื่อช่วยยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ เช่นไรฝุ่น เกสรดอกไม้ และขจัดกลิ่น และยังมี Nano Anti Filter แผ่นกรองอากาศประสิทธิภาพสูงสุด ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กระดับ PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เย็นเร็วเย็นใจกระจายลมกว้างด้วยการออกแบบช่องลมแบบ Jet Flow ที่ได้แรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีอากาศยาน กระจายอากาศได้ไกลสุด 17 เมตร ให้ทุกมุมของบ้านเย็นสบายและได้อากาศบริสุทธิ์ครับ รับประกัน 5 ปี ทุกชิ้นส่วนครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 16,600 บาท อันดับ 5 แอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Haru Series Standard Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 2 ดาว ครับ เป็นแอร์ที่ให้คุณสัมผัสความเย็นสบายและอากาศที่บริสุทธิ์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Standard Inverter ประสานการทำงานที่รวดเร็ว ประหยัดพลังงาน เย็นเร็วทันใจ กระจายลมทั่วถึงไม่ต้องรอนาน ด้วยระบบ Jet Flow เย็นไกลสูงสุดถึง 12 เมตร และยังมาพร้อมกับระบบฟอกอากาศคุณภาพสูง หมดกังวลเรื่องความชื้นและกลิ่นอับ มี Nano Air Filter กรองอากาศอย่างละเอียด ด้วยแผ่นกรองอากาศคุณภาพสูงที่สามารถดักจับฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ได้ ติดตั้งง่าย ดีไซน์สวยงาม เข้าได้กับทุกมุมของบ้าน รับประกันยาวนาน 5 ปีทุกชิ้นส่วนครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท อันดับ 4 แอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Yuki Series Deluxe Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับ สัมผัสประสบการณ์ความเย็นเหนือระดับพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่ดูแลแม้กระทั่งผิวของคุณ ครับ เป็นแอร์ฉลาดล้ำควบคุมง่าย เพียงปลายนิ้วผ่านสมาร์ทโฟน ด้วยระบบ Wireless Control System ทำให้คุณสามารถสั่งการแอร์ได้ทุกฟังก์ชันผ่านโทรศัพท์มือถือกันเลย จัดเต็มด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ที่ประหยัดไฟได้อย่างสูงสุด และให้ความเย็นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทนทานยาวนานด้วยคอยล์ทองแดงแท้ เคลือบ Bluefin ซึ่งเป็นสารเคลือบพิเศษ ทนทานต่อการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อมต่างๆ และยังเหนือกว่าด้วยแอร์ทั่วไปด้วยเทคโนโลยีบำรุงผิววิตามินซีฟิลเตอร์ เป็นนวัตกรรมเฉพาะที่ปล่อยวิตามินซีออกมาพร้อมกับอากาศ ซึ่งเชื่อกันว่าวิตามินซีในอากาศจะช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณทำให้ผิวไม่แห้งกร้านจากการอยู่ในห้องปรับอากาศนานๆครับ ดีไซน์เรียบหรูสวยงาม รับประกันยาวนาน 5 ปีทุกชิ้นส่วนไปเลยครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 31,900 บาท อันดับ 3 แอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Fuyu Series Super Deluxe Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับเป็นที่สุดของนวัตกรรมความเย็น ที่ไม่เพียงมอบความสบาย แต่ยังชาญฉลาด ประหยัดพลังงานและใส่ใจสุขภาพของคุณอย่างเต็มที่ เย็นทันใจด้วย Jet Flow ที่ส่งความเย็นไกลได้ถึง 15-17 เมตร มาพร้อมฟังก์ชัน High Power จะเร่งทำความเย็นได้ตามต้องการในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมี 3D Auto ช่วยกระจายความเย็นให้ทั่วถึงทุกมุมห้อง จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์อัจฉริยะเพื่อการประหยัดพลังงาน และยังมีมอนิเตอร์เซ็นเซอร์ช่วยจับความเคลื่อนไหว ช่วยลดการใช้พลังงานเมื่อไม่มีคนในห้อง อากาศสดชื่นด้วย Nano Air Filter กรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้อากาศบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีแผ่นฟอกอากาศที่มีเอนไซม์ช่วยต่อต้านสารภูมิแพ้และแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นอีกรุ่นที่มีความสามารถครบครัน น่าใช้มากๆครับ รับประกันยาวนาน 5 ปีทุกชิ้นส่วน ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 31,000 บาท อันดับ 2 แอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น KY Series Happy Inverter ประหยัดไฟในระดับเบอร์ 5 ครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้ มียอดสั่งซื้อสูง หลายบ้านนิยมใช้ กระจายความเย็นได้ดี เย็นไว พร้อมฟิลเตอร์กรองอากาศ ประหยัดพลังงานสูงสุดด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ มีเทคโนโลยี Jet Flow สามารถกระจายไอเย็นได้สูงสุด 11 เมตร มีแผ่นกรองฝุ่นนาโนกรอง PM 2.5 ได้ มาพร้อมฟิลเตอร์กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังมาพร้อมกับโหมด High Power ช่วยให้ปรับอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็ว และยังปรับแรงลมของพัดลมได้ 5 ระดับ นอกจากนี้ยังมีระบบไล่ความชื้นบนคอยล์หลังปิดเครื่องด้วยครับ รับประกันอะไหล่ในเครื่อง 1 ปี รับประกันแผงคอยล์เย็นและแผงคอยล์ร้อน 3 ปี คอมเพรสเซอร์ 5 ปีครับ ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 14,590 บาท อันดับ 1 ได้แก่ แอร์ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น KAZE Series Fixed Speed Standard Non-Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับ เป็นแอร์ที่ขายดีมากๆในโลกของออนไลน์ ราคาจับต้องได้ ประหยัดไฟสูงสุด ถึงแม้จะไม่ใช่ระบบอินเวอร์เตอร์ แต่ก็ทำมาได้ดีมากๆ มาพร้อมระบบกระจายลมพลังงานสูง สามารถกระจายแรงลมสูงสุดได้ไกลถึง 17 เมตร และยังมีระบบ High Power สามารถทำงานอย่างต่อเนื่อง เป็นโหมดพลังงานสูงทำให้เย็นเร็วยิ่งขึ้น อากาศบริสุทธิ์ด้วย Nano Air Filter และยังสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ในอากาศให้คุณหายใจได้อย่างเต็มปอด นอกจากนี้ยังมีระบบไล่ความชื้นในคอยล์เย็น หมดความกังวลเรื่องความอับชื้นและกลิ่นอับไปเลยครับ รับประกันยาวนาน 5 ปีทุกชิ้นส่วน ขนาด 12,000 BTU ราคาอยู่ที่ 15,500 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Cooker 10 ครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้แอร์ของ Mitsubishi เหมือนผมหรือเปล่าครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไง หรือกำลังจะซื้อแอร์รุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับ แอร์ Mitsubishi ที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่ตะกร้าสินค้า หรือใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับเพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย